Hi kids!
สวัสดีค่ะเด็กๆ
It's good to be with you today.
เป็นสิ่งที่ดีมากที่ได้อยู่กับน้องๆในวันนี้
Today, we are going to begin a new topic on wisdom.
วันนี้เราจะมาเริ่มหัวข้อใหม่เกี่ยวกับสติปัญญาค่ะ
Where does wisdom come from?
สติปัญญานั้นมาจากไหน
And how do we get it?
แล้วเราจะเอาวิธีนั้นมาได้อย่างไร
These are important questions.
คำถามเหล่านี้แหละเป็นคำถามที่สำคัญมาก
Even kids need wisdom.
แม้แต่เด็กๆยังต้องการสติปัญญาเลย
We have to make choices every day.
เราต้องสร้างทางเลือกทุกๆวัน
Sometimes we don't know what to do.
บางครั้งเราไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร
That is why we need wisdom.
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องการสติปัญญา
One time, my friend was competing in an English contest.
มีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนของฉันได้รับการแข่งขันในการประกวดภาษาอังกฤษ
His teacher took him to a mall in Bangkok,
ครูของเขาพาเขาไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
where he and a few classmates
ซึ่งเขาและเพื่อนร่วมชั้นอีก สองสาม คน
would compete with students from other schools.
จะแข่งขันกับนักเรียนจากโรงเรียนอื่นๆ
Because he was at the mall all day,
เพราะว่าเขาอยู่ในห้างสรรพสินค้าทั้งวัน
he got tired of waiting.
เขาเบื่อที่จะรอคอย
He decided to go shopping.
เขาเลยตัดสินใจไปซื้อของ
Then he got hungry,
จากนั้นเขารู้สึกหิว
so he stopped at a restaurant.
เขาจึงแวะไปที่ร้านอาหาร
After eating, he decided to go back to his teacher.
หลังจากกินข้าวเสร็จเขาตัดสินใจกลับไปหาอาจารย์ของเขา
But the mall was very big,
แต่ห้างสรรพสินค้านั้นใหญ่มาก
and he couldn't remember where the contest was.
และเขาจำไม่ได้ว่าการแข่งขันนั้นอยู่ที่ไหน
He didn't have a phone,
เขาไม่มีโทรศัพท์
so he couldn't even call his teacher.
เขาจึงหาโทรหาอาจารย์ไม่ได้
After walking a little while,
หลังจากเดินไปได้สักพักหนึ่ง
he decided to pray.
เขาตัดสินใจอธิษฐาน
He didn't stop walking.
เขาไม่ได้หยุดเดิน
He just prayed in his heart as he walked.
เพียงแค่อธิษฐานในใจขณะที่เขาเดิน
He asked God what he should do.
เขาถามพระเจ้าว่าเขาควรจะทำอย่างไร
He felt like the right thing to do
เขารู้สึกเหมือนบางสิ่งที่ถูกต้องที่จะต้องทำ
was to stay calm
คือการอยู่ในความสงบ
and try to remember what was close to the contest.
และพยายามจดจำสิ่งที่ใกล้เคียงกับการประกวด
He remembered seeing a McDonald's close by.
เขาจำได้ว่าเห็นแมคโดนัลด์อยู่ใกล้ๆ
If he could find McDonald's,
ถ้าเขาพบแมคโดนัลด์
he should be able to find his teacher.
เขาควรจะหาอาจารย์ของเขาได้
After walking a while,
หลังจากเดินไปได้สักพัก
he finally saw McDonald's.
ในที่สุดเขาก็เห็นแมคโดนัลด์
As he got closer,
เมื่อเขาเข้าใกล้มากที่สุด
he saw his teacher and his classmates.
เขาเห็นอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นของเขา
He was so glad that God gave him wisdom
เขาดีใจมากที่พระเจ้าทรงประทานสติปัญญาแก่เขา
and led him back to his teacher.
และเขากลับไปหาอาจารย์ของเขาได้
All of us need wisdom.
เราทุกคนต้องการสติปัญญา
And the best wisdom comes from God.
และสติปัญญาที่ดีที่สุดนั้นมาจากพระเจ้า
Godly wisdom protects us.
พระเจ้าให้สติปัญญาและปกป้องเรา
But choosing to ignore wisdom can bring us harm.
แต่การเลือกที่จะเพิกเฉยต่อสติปัญญาอาจทำให้เรานั้นเสียหายได้
Jesus talked about that in the Bible.
พระเยซูพูดถึงเรื่องนี้ในพระคัมภีร์ว่า
Let's take a look.
มาดูกันค่ะ
While Jesus was on earth,
ในขณะที่พระเยซูอยู่บนโลกนี้
he taught everyone about God's love
พระองค์สอนทุกคนเกี่ยวกับความรักของพระเจ้า
and healed people from their sicknesses.
และรักษาผู้คนให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
He did many miracles like walking on water
พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์หลายอย่าง เช่น การเดินบนน้ำ
and even raised people from the dead.
และทรงทำให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมา
One day, as he saw the crowds gathering,
วันหนึ่งขณะที่พระองค์เห็นฝูงชนมารวมตัวกัน
Jesus went up to the mountainside and sat down.
พระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขาและนั่งลง
The disciples gathered around,
เหล่าสาวกมารวมตัวกัน
and he began to teach them.
และพระองค์เริ่มสั่งสอนพวกเขา
He taught them this way.
พระองค์ทรงสอนเขาด้วยวิธีนี้
Anyone who listens to my teaching and follows it is wise.
ทุกคนที่มาหาเราและฟังคำของเราและกระทำตามนั้นเป็นคนที่ฉลาด
Just like a person who builds a house on solid rock.
ก็เปรียบเหมือนคนที่สร้างบ้านอยู่บนศิลา
When the rain crashes down
เมื่อฝนตกลงมา
and the flood waters rise
และน้ำท่วมสูงขึ้น
and break against that house,
และทำลายบ้านหลังนั้น
it stands firm because it was well built.
บ้านหลังนั้นก็ตั้งอยู่นิ่งมั่นคง
But anyone who hears my teaching and doesn't do it is foolish.
แต่ใครก็ตามที่ได้ยินคำสอนของเราและไม่ปฏิบัติตามถือว่าเป็นความโง่เขลา
Just like a person who builds his house on sand.
เช่นเดียวกับคนที่สร้างบ้านบนหาดทราย
When the rains and floods come
เมื่อฝนตกและน้ำท่วม
and beat against that house,
และน้ำได้กระทบบ้านอย่างรุนแรง
the house will collapse with a mighty crash.
บ้านก็พังราบคาบเสียหายยับเยินทันที
When Jesus had finished saying these things,
เมื่อพระเยซูตรัสสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้ว
the crowds were amazed at his teaching.
ฝูงชนต่างประหลาดใจกับคำสอนของพระองค์
When we listen to godly wisdom,
เมื่อเราฟังสติปัญญาของพระเจ้า
it is like building our lives on the rock.
เปรียบเสมือนการสร้างชีวิตของเราบนหินศิลา
Even when the storms come,
เมื่อพายุพัดมา
wisdom helps us to stand strong.
สติปัญญาช่วยให้เรายืนหยัดอย่างเข้มแข็ง
Anytime you don't know what to do,
ทุกๆครั้งที่น้องๆไม่รู้จะทำอย่างไร
it's best to ask for wisdom before you take action.
ขอแนะนำให้ใช้สติปัญญาก่อนลงมือทุกครั้ง
Wisdom means following Jesus' example.
สติปัญญาหมายถึงการทำแบบอย่างของพระเยซู
And the great news is that God gives us wisdom when we ask for it.
และข่าวดีก็คือพระเจ้าประทานสติปัญญาแก่เราเมื่อเราทูลขอทุกสิ่ง
It's like our Bible verse for today.
เหมือนกับพระคัมภีร์ของเราวันนี้
James one verse five.
ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ห้า
If any of you need wisdom, ask God for it.
ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า
He will give it to you.
พระองค์จะประทานสติปัญญาเหล่านั้นให้กับคนทั้งปวง
Can you say that again?
เรามาพูดอีกครั้งค่ะ
James one verse five.
ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ห้า
If any of you need wisdom, ask God for it.
ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า
He will give it to you.
ผู้ทรงโปรดประทานแก่คนทั้งปวง
We can ask God for wisdom by praying.
เราสามารถทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าโดยการอธิษฐาน
We can also talk to an adult we trust.
นอกจากนี้เรายังสามารถพูดคุยกับผู้ใหญ่ได้ด้วย
And they can give us godly wisdom too.
พวกเขาสามารถให้สติปัญญากับเราด้วยเช่นกัน
God's ways are wiser than our ways.
วิธีการของพระเจ้าฉลาดกว่าวิธีการของเรา
He made the whole world.
พระองค์ทรงสร้างโลกทั้งใบนี้
He knows everything.
พระองค์รู้ทุกอย่าง
Anytime you are not sure of what you do,
ทุกครั้งที่น้องๆไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างอะไร
ask God for wisdom.
ทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้า
He'll never let you down.
พระองค์จะไม่ทำให้น้องๆผิดหวังเลย
When I am at school and I have a math test, I pray to God that I will do well and not to be nervous.
Our key for today is this.
กุญแจสำคัญของเราก็คือ
God gives me wisdom when I ask for it.
พระเจ้าให้สติปัญญาแก่ฉันเมื่อฉันทูลขอ
Can you say it with me?
น้องๆพูดกับฉันอีกที
God gives me wisdom when I ask for it.
พระเจ้าให้สติปัญญาแก่ฉันเมื่อฉันทูลขอ
All of us need wisdom.
เราทุกคนต้องการสติปัญญา
The good news is,
ข่าวดีก็คือ
God will never let us down when we ask for it.
พระเจ้าไม่มีวันทำให้เราผิดหวังเมื่อเราทูลขอ
He is happy to share it with us.
พระองค์ยินดีที่จะแบ่งปันกับเรา
And because God knows best,
เพราะว่าพระเจ้าทรงรู้ดีที่สุด
no one can give us better wisdom than Him.
ไม่มีใครให้สติปัญญาเราได้ดีกว่าพระองค์
His ways are always wiser than ours.
วิธีการของพระองค์ฉลาดกว่าวิธีการของเราเสมอ
So next time you find yourself confused,
ดังนั้นครั้งต่อไปเมื่อน้องๆพบว่าตัวเองนั้นสับสนอยู่
or you are not sure of what choice to make,
หรือน้องๆไม่แน่ใจว่าจะเลือกทางไหนดี
remember to ask God.
อย่าลืมทูลขอพระเจ้า
He gives the best wisdom.
พระองค์ให้สติปัญญาเราดีที่สุด
Let's pray.
มาอธิษฐานกันค่ะ
Dear Lord,
พระเจ้าที่รัก
help me to be wise.
ช่วยให้ฉันเป็นคนที่ฉลาดมากขึ้น
Help me to remember to ask for your wisdom
ช่วยฉันเวลาที่ฉันทูลขอสติปัญญา
every time I don't know what to do.
ตลอดเวลาที่ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำอะไร
I want to be like the man who built his house on the rock,
ฉันอยากจะเหมือนกับคนที่สร้างบ้านบนศิลา
so that my life will be strong through the storms.
ทำให้ชีวิตของฉันนั้นเป็นความจริงและผ่านพายุไปได้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Let's go to our A B Cs.
ไปที่ เอ บี ซี กันค่ะ
We just listened to an amazing message from the Bible.
เราเพิ่งฟังเรื่องราวที่สุดยอดจากพระคัมภีร์
You may have never asked Jesus into your heart before.
หนูอาจไม่เคยขอให้พระเยซูเข้ามาในใจ
Right now, I'm going to tell you how you can do that.
ตอนนี้พี่จะบอกหนูว่าตอนนี้หนูสามารถทำได้
Just remember your A B Cs.
หนูจำแค่ A B และก็ C
A. Admit.
A คือ admit ยอมรับ
Admit that you have done wrong
ยอมรับว่าเราเคยทำผิด
and ask God to forgive you for disobeying Him.
และขอพระเจ้าอภัยให้หนูที่หนูเคยไม่เชื่อฟังพระองค์
B. Believe.
และก็ B คือความเชื่อ
Believe God sent Jesus to take the punishment for your sin.
เชื่อว่าพระเจ้าส่งพระเยซูลงมารับโทษบาปแทนหนู
Trust that you're forgiven because Jesus made you right with God.
วางใจว่าหนูได้รับการอภัยบาป เพราะพระเยซูทำให้หนูเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า
C. Choose.
และ C คือ choose การตัดสินใจ
Choose to spend your whole life depending on God's power.
เลือกที่จะมอบชีวิตของหนูพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์
He will help you to say no to sin
พระเยซูจะช่วยให้หนูไม่ทำบาปอีกต่อไป
and help you live and love like Jesus.
และช่วยให้หนูมีชีวิตและมีความรักเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์
Now, you can tell others that God is your leader
จากนี้ไปหนูสามารถบอกผู้อื่นได้ว่าพระเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของหนู
and your best friend.
และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนู
Did you make this choice today?
ถ้าวันนี้หนูได้เลือกและตัดสินใจตามตามที่พี่บอกแล้ว
Be sure to tell us about it.
อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะคะ
Goodbye for now.
ลาก่อนค่ะตอนนี้